อาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้มาเบิงเครื่องสูบน้ำ ดัดแปลงจากเครื่องตัดหญ้าออกสนามจริงพี่น้องนะครับ ออกสนามจริงสิเป็นจังไดเนาะสิเป็นตะแล้ว งานย้อนบ่คือสิได้ตายอ่างยางซะนะครับ คลิปก่อนนะครับรีวิวให้พี่ให้น้องเบิงธรรมดามื้อนี้ออกสนามจริงมานี่นะครับ จะสูบน้ำขึ้นใส่แปลงทั่วนะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่แปลงทั่วด้านหลังนี่เนาะเอาเตะนี่หักคอเลาะ หักซะ นะครับนี่ละใส่เขามาตามร่างนี่ที่มันบ่มีสายยางนะพี่น้องเนาะถ้ามีสายยางก็จะ ต่อจากท่อนี้เลยนะครับที่จริงต่อจากพุ่นละสายยาง พุ่นลงพุ่นนะครับเอาเดี๋ยวได้งบก่อนพี่น้องนะครับ นี่ปล่อยตามร่องนี่ เพื่อมาเก็บไว้ในถังนะครับพี่น้อง เพื่อมาเก็บไว้ในถังอันอันที่เห็นนี่ก็คือ ฝนตกเมื่อคืนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาแต่เป็นยังจะเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งที่เพื่อสูบใส่ถังนี่ไว้นะครับ สูบใส่ถังนี่ไว้ให้ยายแก้วหดเนาะถังนั้นเต็มเรียบร้อยแล้วบ่พอหานาทีพี่น้องเต็มเลย แต่ว่าคันเอา ถังนี่ลงหิวเอาอยู่สานี่แจ็คย่ามใดดินี่ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานของเครื่องสูบน้ำจิ๋ว นะครับ สูบน้ำใส่ถังนี่เนาะนะครับเดี๋ยวเที่ยวต่อไปถ้ามีสายยางหรือได้ตั้งสปริงเกอร์เขาจะมาเบิ่งว่ามันขับสปริงเกอร์ได้จักตัวเดี๋ยว หาหมากซื้อสปริงเกอร์กันเนาะพี่น้องเนาะถือเลขซะก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งซะก่อนนะครับปล่อยไปตามล่างนี่เลยเลย นะครับน้ำเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันนะ เอาเรามาสตาร์ทเบิ่งดูไปนะครับพี่น้อง สตาร์ทเครื่องเขาเบิ่งดูเป็นจังได นะครับนี่ละนะครับนี่ หัวกะโหลกเขาลงน้ำมึงสินี่ครับ เอาจุ่มลงสิเลยนะครับ หัวกะโหลกเขานะครับเพราะว่าน้ำมันสูงแล้วยายแก้วยื้อบ่ถึงหัวเสียบลงสายากอีก ก็เลยต่อสายยางขึ้นมาใส่กับท่อ พี วี ซี สีขาวนี่ แล้วก็ใส่ร่องนะครับไปไปโตนลงพุ่นเขาจะเอาคู่ไปโตงเอาแล้วก็ใส่ถังเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งนะครับอ่าออกงาน สนามจริงที่เป็นจังไดเนาะเฮ็ดโซ่ในคลิป ตอนรีวิวซื่อๆคือส่งจวด ฮะมาลองเบิ้งพี่น้องนะครับ อ่ะขออนุญาตติดเครื่องบัดนี้ อ่ะเบิ้งน้ำกันพี่น้อง เครื่องสูบน้ำจิ๋ว นะครับจิ๋วสมซื่อป่ะอ่ะตั้งไว้นี่แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะจะต้องไป สตาร์ทเครื่องก่อนเขาจะไปเบิ้งน้ำกัน อ่ะติดแล้วครับติดแล้ว เขาเร่งไป เร่งแห้งไหลแห้งเร่งคอยไหลคอยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ไปเบิ่งน้ำไหลกันนะครับขั้นเร่งเนี่ยก็คือ มันล็อกบ่อยู่ต้องเอาเสือกมัดไว้นะครับเอาซ้ำนี่ละ นี่ถ้าเร่งแห้งก็จะว่านี่นะครับ อันนี้ถ้าเอาซ้ำนี่เนาะให้ไปเบิ่งน้ำก็ไหลซ้ำใด นะครับ อ่ะเอาไปเบิ่งแห้งน้ำเฮาบ่เนี่ยเป็นตะครับสปริงเกอร์ได้ปะไป นี่พี่น้องไหลแล้วนะครับนี่ให้มาแล้วนี่ นี่นะครับนี่ เนี่ยน้ำก็จะไปตามนี่นะครับนี่ นะครับไปตามร่องนี้ละนะครับนี่ ทำเบิ้งพี่บ่นี่ นะครับจากร่องมามันก็จะมาพี่บ่นี่พี่มาโตลงพี่ตุ้มๆเลยพี่น้อง นะครับ โตลงนี่ท้วนๆเลยนี่เนี่ย นี่นะครับนี่อ่ะน้ำก็ซึกว่า สมมติว่าเขาจะปล่อยเขาแปลงนี่ก็คงจะบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเร่งซ้ำนี่แหละนะครับพี่น้ำไหลพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ถังนี่นะครับแต่ว่าตัวนี้รีวิวพี่ให้น้องเบิ่งก่อนว่า นะครับเครื่องสูบน้ำน้อยเฮาได้ผลเท่าไหร่นี่ครับเบิ่งปริมาณน้ำบ่ได้เร่งเต็มที่ได้พี่น้องนี่เร่งธรรมดานะครับ อ่ะพี่น้องคงได้ยินเสียงเครื่องนี่ครับก็คือลักษณะปริมาณน้ำที่ไหลนะครับ ข้าวเดียวนะครับถังนี่ห้าลิตรนี่บ่พอเครื่องนาทีเต็ม นะครับพี่น้องก็ คงจะ ชั่วโมงหนึ่งน่าจะประมาณจักห่วยสิบ่ พันกว่าลิตรพุ่นบ่เนาะนะครับไหลดีปะนี่ นะครับอ่ะจะเข้าร่องนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวคนจะสะทุ่งขออนุญาตเอาเขาโอ่งเนี่ยให้มันเต็มซะก่อนบ่นี่ นะครับ นี่นะครับนี่ เขาโอ่งเลยนี่ อ่ะ เมื่อมันแดดคักๆคนเราเขาจะได้ใส่บ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่เห็นบ่เนี่ย นะครับเบิ่งปริมาณน้ำเอาทั้งเห็ดทั้งไทยพี่น้องเนี่ย นะครับนี่ ข้าวเดียวนะครับเนี่ยเต็มเลย อ่ะ โอ้บ่สะดวกพี่น้องขาตั้งบ่มี <laughs> อ่ะข้าวเดียวเต็มเลย นะครับพี่น้องเบิ่งปริมาณน้ำไหลพี่น้องนะครับ เบิ่งปริมาณน้ำไหลนะครับมาจากร่องกุละนะครับพี่น้อง อ่ะเครื่องสูบน้ำน้อยเนาะพี่น้องเนาะออกสนามจริงนะครับ คงจะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคงจะหยุดรีวิวไว้เพียงเท่านี้เฮ็ดงานบาดนี้ นะครับพี่เบิ่งน้ำมันมาพี่พี่น้อง เร่งแห้งมาแห้งเร่งควายมาควายสำหรับน้ำเฮา นะครับครับสปริงเกอร์น่าจะโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องนู้น นะครับ ครับสปริงเกอร์น่าจะโอเคเลยนะครับ เมื่อมีสายยางยาวๆกันย่างหดสบายเลยว่าเถาะข้าวเดียว นะครับ เครื่องสูบน้ำน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เลี้ยงควายไหลควาย หาเลี้ยงซ้ำนี่มันจะไหลสไลไปเบิ่งดู ไหลบ่ เพราะว่าตามภาษาเครื่องตัดหญ้าถ้าเร่งค่อยเฟื่องเขาจะบ่ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ หมายถึงว่าเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะนะครับถ้าเร่งค่อยคาดอัตโนมัติเขาจะทำงานนะครับเฟื่องจะบ่หมุน นะครับถ้าเร่งแห้งขึ้นมาจังจะหมุน นะครับนี่คือลักษณะของเครื่องตัดหญ้าเนาะ นะครับ เขาผ่อนนี่สิก็คือน้ำหยดเลยนะ บ่คือเครื่องใหญ่เด้ถ้าเครื่องใหญ่นี่เขาผ่อนก็ไหลอยู่นะครับแต่นี่ถ้าเขาผ่อนก็คือหยุดย่ามเขาสิย้ายท่อย้ายหยังนี่เขาบ่ต้องปิดเครื่องนะเพียงแค่เขาผ่อนซื่อๆน้ำมันก็หยุด แล้วเขาไปเร่งไหมน้ำมันก็จะจวดไหมนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้าเขาเร่งไหมน้ำก็จะจวดไหมเดี๋ยวมันเร่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฮะเร่งถึงซ้ำนี่ไหลซ้ำไหนไปเบิ่งอีก นี่เร่งซ้ำนี่ไหลเท่านี้พี่น้องเนี่ย นะครับไหลประมาณเท่านี้เขาแล้วแต่เขาจะให้ไหลแห้งไหลคอยนะครับ เร่งซ้ำนี่ไหลซ้ำนี่ถ้าเร่งแห้งก็ไหลก็นี่นะครับ เร่งค่อยไหลค่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เร่งแห้งไหลแห้งคือว่าเนาะ อ่ะมันไปออกนี่ฮะนี่ เร่งแห้งก็จวดเลยแหละเนาะ ลองเร่งแห้งมาดู อ่ะบ่ได้เต็มสูบพี่น้องเอา ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับการไหลก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของการเร่ง ถ้ากำจำมับก็แน่นอนละจวด แต่ว่าเครื่องเขาก็ที่จวดน้ำคือกันตาย <laughs> ขนาดต้องคอยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะคอยใส่ซ้ำนี่ก็ปานได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับน้ำมันลิตรนึงเนี่ยสูบอยู่เบิดมือนะครับประหยัดอยู่แล้วเครื่องซี่จังหวะรุ่นน้อยนะครับ หนึ่งถึงสองแรงมาเนี่ยเครื่องประมาณนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งปริมาณน้ำไหล เอานะครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับมารีวิวให้เบิ่งเครื่องสูบน้ำน้อยนะครับพอออกสนามจริงจะเป็นจังได พี่น้องก็เห็นแล้วนะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผมโอ้หน้ากล้องไล่เบิดขี้ตม